ลีช่วยด้วยเต็มโทรศัพท์เลย ผึ้ง ลีมันอยู่หัว ลีมันต่อ มันต่อ มันไม่ได้หันอ่ะ เป็นยังไง เป็นยังไงอ่ะ ฮะ ฮะ เห็นเห็นไป เต็มโทรศัพท์เลย ตั้งไง เต็มโทรศัพท์เลย อุ้ยปวดปวดตุ๊บตุ๊บ เนี่ยโดนตรงเนี้ย แม่มันต่อ โอ้ ก่ออยู่โทรศัพท์ ช่วยด้วย โอ้ยเจ็บเลย โดนตัวหนึ่ง ตรงนี้เลยแม่ โอ้มีโอ้มีไฟแฉก โอ้ แม่บ่เห็นมัน มิมตอด พี่แมม พี่แมมยังอยู่บ่ ไอหลีที่พาไปเนี่ยเราเราเรายังจะพาไปนี่มันเกาะโทรศัพท์ อ๋อดูดูดูเป็นไงล่ะคือ ไหน ไหนบ่ บ่เห็น
เอ๊ะนี่หมี
โอ้ พี่แมมยังอยู่เปล่า จะตอด โอ้ยหลีกพึ่งยัง พี่แมมเห็นบ่ พี่แมมเห็นบ่ พี่แมม มันไม่โฟกัสอ่ะ พี่แมมเห็นน้องไหมอ่ะ ใหญ่มาก พี่แมม พี่แมมรู้ถือมิมตอดตัวนึง พี่แมมเห็นห้างมิมบ่ หลังเบลอเลยแม่ซูใหญ่มาก เสียงหยัง แลนตัวอยู่ทำไม